โอเคนะครับ ผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Grand Theft Auto ไฟว์ นะครับ หรือว่า จี ที เอ V นั่นเอง มา เดี๋ยวตอนนี้ก็เริ่มเปิดฉากนะครับ จะเป็นการปล้นนะ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมขอเบาเสียงสักนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการการพากย์ของผมเนี่ยจะตีนเสียงอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ มา go to the guard ครับ ไปดูที่ตัวยามก่อน อันนี้เป็นการทดสอบระดับกราฟิกของการ์ดจอผมเองนะครับ ไม่ได้มาเล่นเอามันเอาอะไรนะ มาทดสอบกราฟิกเฉยๆ เล็งไปที่ อ๋อ เล็งไปที่ตัวนะครับ เพื่อบังคับให้
He's gonna kill us in here.
เปิดประตูเหรอ หรือออกไป ไปดู ออกไป มึงด้วยอ่ะ ออกไปเลย โอเคนะถ้าอย่างนั้นเร็วๆดี เปิดประตูให้ <laughs> นี่แน่โอเคนะครับ การ์ดจอผมนี่ก็เป็น จี ที เอ็กซ์ นะครับ Nvidia
I'm making the call.
หกสามศูนย์ นั่นเอง เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องโทรหา หืม กดระเบิดว่ะ นึกว่าโทรหาใคร ระเบิด หืม คลังเงินสดใช่ไหม รวยแล้วเว้ย การปล้นครั้งนี้ ไปเราอะ อือหือ ระเบิดประตูนะครับ เราต้องรีบเข้าไปแล้ว โอ้รวยครับ รวย ไม่มีอะไรที่แบบว่าสบายไปกว่านี้แล้ว <laughs> ของจริงอย่าไปทำนะครับ นี่ ติดคุกหัวโตแล้วครับ ไม่ต้องได้ออกพอดีอะ อ้าว มีการเปิดเผยหน้าตาเกิดขึ้น เฮ้ย มึงปล่อยเพื่อนกูเดี๋ยวนี้เลยเฮ้ย อย่า อย่า มึงอย่ายิงนะ มึงอย่าเพิ่งยิงนะ กูยอมละ อ๋อ ตอนนี้เป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับ เปลี่ยนโหมดเพื่อที่จะให้
No one's crazy, I think.
ใช้เป็นผู้เล่นตัวอื่นใช่ไหม ไปเปลี่ยนดิ กดล่างครับ แล้วก็ เลื่อนอนาล็อก อ่าย้ายแล้วย้ายตัวละครครับ เราก็เล็งไว้ที่หัวแบง เล่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งดีกว่า เรียบร้อย มาเร็วเพื่อน จะ cover ไหมเนี่ย ไปครับวิ่งครับ หาที่ cover แป๊บ
I'm setting the charges. They're on a timer, so brace yourselves.
เพื่อนไปวางระเบิดใช่ไหมโอเค เปิดประตูครับ อือหือ frame rate ก็วิ่งประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบนะครับ สำหรับการ์ดจอผม ตอนแรกลังเลครับว่าจะซื้อเล่นดีไหมกลัวเล่นไม่ได้มันก็พอเล่นได้นะมันไม่ถึงกับดีมากนะครับ ไป เรามาเพื่อทดสอบระดับกราฟิกนั่นเองมันก็ พอไหวครับอัดไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ย สำหรับใครที่มีการ์ดจอ จี ที สามสิบนะครับหกร้อยสามสิบโอเค พูดผิดพูดถูกเว้ย อือหือมุมมองบุคคลที่หนึ่งนี่มันยิงแบบเร้าใจจริงๆ โอ้ยิงกับตำรวจนะครับ เหมือนเป็นการย้อนย้อนรอยแบบว่า อดีตให้ดูนะว่าอันนี้เป็นการปล้นนะครับ ผมก็ได้ดู ได้อ่านมาบ้างแล้วครับ สำหรับ Grand Theft Auto Five นั่นเองในโหมดเนื้อเรื่องนะ cover แบบ ยิงเรียบร้อยหัวแตก แล้วก็ ไปหาที่อื่นครับ วิ่งไปแล้วตอนนี้ ใช้จอยเล่นนะ เรียบร้อยครับ มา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  อยู่ด้านหน้าเลย เราแบบสายบูอยู่แล้วสายบูสายบู หมอบหมอบหมอบ ไม่ตายเลยวะ มึงอึดจริงๆ โหมดที่เรียกว่าเป็นยอดฮิตอีกโหมดหนึ่งก็คือออนไลน์ไหมแบบเป็นไฮไลท์ของเกมนี้เลยอะ ซื้อมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะครับ อันนี้เรามา ทดสอบกันก่อนไปวิ่ง ตัวละครหลักในโหมดเนื้อเรื่องก็มีสามตัวใช่ไหม โอ้โห ยังมาเพิ่มครับมาเพิ่มอีกเหรอ ก็ต้องยิงครับตอนนี้ เรียกเรียกว่าเม็ด headshot ไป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  มาแล้วนะครับ โหมายกโรงพักเลยเว้ย เป็นการปล้นนี่แบบว่า ยังไงยังไงเดี๋ยวเราเก็บซากก่อนตายหมดเลยวะ ไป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 เร็วเร็วเร็วพวก ต้อง จังหวะนี้ต้องขึ้นรถครับ ไป get the car ตัวนี้ชื่อเทเวอร์นะ
Shut the fuck up and drive.
เป็นอาชญากรนะครับ
Yeah, you're a real stout.
เทรเวอร์นั่นเองตัวนี้ โหดหายไหม ครับตำรวจมาแล้วอือหือ อยู่ไม่ได้ครับต้องยิงครับตอนนี้อือหือยิงแบบว่าอย่างกระชากโอ้ยเม็ดหัวคนขับไปแล้วครับหลับครับ มึงไม่ดูแลเพื่อนมึงเลย ปล่อยทิ้งไปเลยนะครับ อือหือชนไปแล้วโอ้โห มึงมันอะไรกันวะเนี่ย กูว่ามันไปด้วยครับ มีรถสวนมาแล้วครับ เดี๋ยวเราขับไปด้านหน้าก่อนนะครับตามจุดสีเหลืองก่อน เฮ้ยตำรวจ มาแล้วมีรถไถด้วยว่ะ ชิบหายแล้วตำรวจอยู่ด้านหน้าเราก็ เลี้ยวครับแบบดริฟต์ครับ มีรถไฟมา เฮ้ยโอ้โห โดนชนรถ เจ๊งเลยครับ ของจริงนี่มึงจะเหลือไหมเนี่ย
Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to
ออกมาเถอะวะ เร็ว
Stick to the plan.
เหลือสามแล้วตอนนี้
Plan. Come on.
อันนี้เป็นการทดสอบกราฟิกให้ดูนะผมก็คงที่จะไม่ crash ให้ดูจนจบอะไรอย่างนี้นะ ไม่ไหวครับ ผมมีพลซุ่มยิง อุ๊ยอือ โดนไปที่หัวใจเลยครับ โอ้โห แค่นี้ไม่พอโอยิงอีกคนนึง
You gotta get out of here. I'm gonna leave you, Mikey.
เฮ้ยอดทนไว้เพื่อนอดทนไว้ เดี๋ยวมึงเป็นไรนะอือหือ ตำรวจก็ยังมาไม่ยั้งครับ เราก็ทำได้เพียงแค่ยิงต้านเอาไว้ครับตอนนี้ หาที่หลบดีๆก่อน โอ้โหของจริงนี่มึงจะรอดไหมเนี่ย อย่าเพิ่งตายนะเว้ยเพื่อนรัก
Kill me, you pricks!
ฆ่ากูเหอะฆ่าน้ำเหี้ยแล้ว โอ้โหมาครับกำลังเสริม เฮ้ยเพื่อนกูไปก่อนนะเว้ย เฮ้ยมึงมึงหยุดก่อนหยุดก่อนรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว เฮ้ยอย่าทำฉันอย่าทำฉัน มานี่ก่อนกูเป็นตัวประกันเฉย
Stay back! You come near me, she's fucking dead! Stay back!
ปล่อยแม่งไปดีกว่ากูไปละ ช่วยด้วยช่วยด้วย ประมาณว่าให้ตามไปไหม เราก็หลบหนีไป ในหมอกครับ โอเค แล้วก็เรียบร้อยไป ในการเปิดฉากของ Grand Theft Auto ไฟว์ นะครับ
Was not always a good husband,
พิธี
not always a good citizen.
มีการแบบว่า
Did not die a hero's death, but he was a man.
ฉากเศร้านะครับ
Our Lord was
สงสัยจะเป็นเพื่อนคนที่ตายไปครับ
perhaps not just.
Rockstar Game Present นะ อันนี้เป็นระดับภาพ ประมาณนี้ครับของการ์ดจอ Nvidia หกร้อยสามสิบ นะครับ สำหรับคนไหนที่ อยากรู้ ว่า
We know
การ์ดจอตัวเองเล่นได้ไหมก็ลองมาดู
mercy to us.
เปรียบเทียบกับ การ์ดจอของผมได้ครับ มาละ Grand Theft Auto ไฟว์ เดี๋ยวว่างๆจะมาเล่นในโหมดออนไลน์ให้ดูให้ชมนะครับ หรือว่าใครอยากจะเล่นด้วยก็สามารถมาเล่นได้ครับ หรือว่าไปพูดคุยกันที่ Facebook ผมหรือว่า FAN PAGE ได้ครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ ขอจบไปในเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ Say goodbye ไปแล้วครับ